สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ ซี บี อาร์ พัน นะครับผมตัว ดับเบิล อาร์
ไม่ได้นางสั่งว่างามแต่ว่าตัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ยานสิจบ
วันนี้พี่ลูกค้าได้เดินทางมาให้ผมเช็ค shifter ให้เนาะอ่าลูกค้าเขาอยากจะเปลี่ยนหัวเซ็นเซอร์ แต่ว่ามีกล่อง Quick Shifter อยู่แล้วนะ แต่อาการเบื้องต้นตอนนี้นะครับผมที่ผมเช็คดู ตอนนี้นะครับผมไฟไม่เข้าไปเลี้ยงกล่องนะอ่ามันจะมีไฟแดงดำนะครับ แดงดำบวกลบ ผมวัดไฟดู หลังจากเปิดกุญแจนะครับอ่ะเข็มยังไม่ขึ้นนะ อ่ะเมื่อผมเปิดกุญแจ ตอนนี้มันมีไฟเลี้ยง มาอยู่นะครับ สิบสอง โวลต์ อันนี้จะเป็นชุดสายของ Quick Shifter นะครับ แต่ตัวกล่องไม่มีไฟ standby แสดงสถานะเลยนะครับผม ไม่มีจุดต่อใดๆที่ขาดนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาถามพี่ลูกค้าว่าเขาจะเปลี่ยนหรือจะซ่อมยังไงครับ ก็สรุปพี่ลูกค้าเปลี่ยนนะครับผม ก็เช็คดูแล้วตัวกล่องพี่ลูกค้าไม่ซ่อมนะครับผม อ่ะ ก็เปลี่ยนเป็นตัวชุด Quick Shifter สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม อ่ะ เปลี่ยนตัวเก่าออกใส่ตัวชุดใหม่เข้าไปนะครับ สำหรับตัว ซี บี อาร์ พัน นะครับผมจะจบอยู่ที่ สี่พันหนึ่ง นะ ถ้าเบิกใหม่หมดเลย แต่ของพี่เขามีชุดปลั๊กคอย Direct Coil ทั้งหมด สี่ หัวอยู่นะครับ เขามีอยู่แล้วนะครับผมก็จะตัดออกไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม อ่า ก็จะเหลืออยู่แค่ สองพันเจ็ดร้อย ที่ต้องจ่ายเนาะ เพราะว่าพี่เขามีปลั๊กอยู่แล้ว แต่ถ้าใครจะยกชุดเบิกใหม่ก็รวมทั้งหมดจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาท โอเคนะครับผม โอเคครับ ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Quick Shifter ENDSER นะครับ โอ้โห ค่ำๆมืดๆ ดึกดื่นเลย ตอนนี้สามทุ่มนะ นะครับผม ทำการเกียร์ตรงรุ่นเลยนะครับผม Quick Shifter ตัวนี้ทำจากสแตนเลสนะครับผม แข็งแรงทนทานครับผม ลุยน้ำลุยฝุ่นลุยโคลนได้หมด ขับรถดำน้ำได้เลยนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงเตะ shifter ดูนะ ว่าจะเสียงเร้าใจแค่ไหน ไปไปชมกัน โอเคครับผมก็ผมนะไปทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะโอเคใช้งานได้ก็เสียงสับเกียร์ก็จะประมาณนั้นนะตามที่เพื่อนๆพี่ๆได้ยินนะครับผมนี่ก็พี่ลูกค้าเขาก็กำลังเดินทางกลับนะครับผมโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับพี่สวัสดีครับ โอเคครับประมาณนี้เลยถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็มาหาผมได้เลยอยู่ที่ระยองอำเภอปลวกแดงนะครับผมหรือทักหาผมก่อนก็ได้เดี๋ยวผมส่ง location ให้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
เว้ยได้นางสั่งว่างามแต่ว่าผัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ยานสิจมอยู่กองตีนโอ้ยใจหายใจหายใจหายสังวันใจอายผู้สาวผู้ใดจังแม่นตาสังกันผัวบ่มาบ่เป็นตา
นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีผัวงามงอนกะสร้าง มาตัวให้อายหลงเสือในคนของนาง นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีภัยในคืนแสงจันทร์สวัยตัวอายเพ้อใจไปนอนกับนาง